สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Mister สอง Crazy หนึ่ง แหล่งรวมตัวของคนรักรถตัวจริง ที่คุณจะได้สัมผัสพลังของเครื่องยนต์ก่อนที่จะได้จับพวงมาลัยจริงๆ หากคุณชอบรีวิวแบบตรงไปตรงมารายละเอียดลึก และประสบการณ์ขับขี่จากโลกความเป็นจริงอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้สมัครรับข้อมูลจากช่อง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่วันนี้เราจะพา คุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุด แห่งปีนั่นคือ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่สัญญาว่าจะผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยี และความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัวมากกว่าที่ น่าเคย Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่บอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่รถทำงานธรรมดาอีกต่อไปมันยังคงภาพผล กักของรถกระบะที่แข็งแกร่งดุดันแต่เพิ่มความเฉียบคมทันสมัย และมั่นใจมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าดูใหญ่ และโดดเด่นขึ้นทำให้รถดูมีพลัง และสง่างามบนท้องถนนไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้เรียวและดุดัน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ในเวลากลางคืน พร้อมเสริมภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมเส้นสายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบ ให้ดูมีมิติทำให้นวารดูทรงพลังแม้ ในขณะจอด นิ่งส่วนด้านท้ายไฟท้ายและฝาท้ายดีไซน์ใหม่ ช่วยเติมเต็มความแข็งแกร่ง และความหรูหราให้กับรถคันนี้เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความใส่ใจ ใจในด้านความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ภายในดูกว้างขวางมากขึ้นวัสดุที่ใช้บนแผงคอนโซล และแผงประตูมีคุณภาพ ปรุงขึ้นพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการตกแต่งที่ดูดีแสดงให้เห็นว่ารถกระบะคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลตำแหน่งที่นั่งของผู้ขับให้มุมมองที่ชัดเจน และควบคุมรถได้อย่างมั่นใจเบาะนั่งกว้าง และรองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าในระหว่างการขับขี่ระยะยาว หรือการลุยเส้นทางโหดๆตรงกลางแผงคอนโซล เป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมัยใหม่ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ช่วยให้การใช้งานระบบนำทางเพลง และการโทรเป็นเรื่องง่ายและลื่นไหล และระบบทำงานรวดเร็วตอบสนองไว และใช้งานง่ายกว่ารุ่นก่อนๆ หน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ ในอย่างชัดเจนและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการตั้งแต่ข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ไปจนถึงข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดทุกอย่างอยู่ตรงหน้าคุณภายใต้ฝากระโปรง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นสมรรถนะที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ โดยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นปรับปรุงใหม่ ที่ให้ทั้งประสิทธิภาพและแรงบิดที่ดีขึ้น เครื่องยนต์เหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้แรงลากสูงเหมาะสำหรับการลากจูงการบรรทุก และการขับขี่ออฟโรด การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะบรรทุกหนัก และเครื่องยนต์ยังคงความนุ่มนวลแม้ใช้ความเร็วสูง นิสสันยังปรับปรุงเรื่องเสียงรบกวน ทำให้การขับขี่เงียบและหรูหรายิ่งขึ้นระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชอบควบคุมรถด้วยตัวเองการเปลี่ยนเกียร์แม่นยำและการส่งกำลังสมดุลไม่ว่าคุณจะขับในเมืองบนทางหลวง หรือบนเส้นทางทุรกันดารนวาระก็พร้อมตอบสนองได้อย่างดีระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบาย และความทนทานสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทำให้การขับขี่ ราบรื่นโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดด้วยโครงสร้างแชสซีแบบ ladder frame ที่แข็งแรงรถคันนี้พร้อมสำหรับทุกสภาพเส้นทางระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่พัฒนาแล้ว โหมดการขับขี่ที่เลือกได้ และระบบควบคุมการยึด ดอถนนที่ดีขึ้นช่วยให้นวาระผ่านโคลนทรายหิน และทางลาดชันได้อย่างมั่นใจระยะห่างจากพื้น และมุมไต่ มุมจากที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การผ่านอุปสรรคง่ายขึ้นรถกระบะคันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเกินกว่าถนนลาดยางด้านความปลอดภัย Nissan Navara สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อลดความเครียดของผู้ขับและเพิ่มความปลอดภัย โดยเฉพาะในการเดินทางไกล กลหรือสภาพการจราจรหนาแน่นโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มการปกป้องผู้ โดยสารทุกคนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ และอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นทำให้นวาระประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยไม่ลดสมรรถนะนี่คือข้อดีสำคัญสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งสำหรับเจ้าของธุรกิจ และครอบครัวในด้านการใช้งานจริง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมกระบะท้ายกว้างแข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้ดีมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่ง เพื่อความปลอดภัย และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ได้ตามความต้องการไม่ว่าจะขนเครื่องมืออุปกรณ์ หรืออุปกรณ์ ผจญภัยนวาระก็พร้อมเสมอในการขับขี่จริง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย พวงมาลัยตอบสนองดีเบรกมั่นใจ และการทรงตัวดีแม้ ใช้ความเร็วสูงรถคันนี้ไม่ให้ความรู้สึกแข็งกระด้างแบบรถทำงานอีกต่อไปแต่เป็นรถกระบะที่สมดุลเหมาะ ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตนิสสันได้ยกระดับนวาระให้เป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายมากขึ้นสรุปแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาครั้งสำคัญของรถกระบะที่ได้รับการ ยอมรับมาอย่างยาวนานมันรวมเอาดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีทันสมัย สมรรถนะที่แข็งแกร่ง และความสามารถออฟโรด ที่น่าประทับใจไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะต้องการรถทำงานที่ไว้ใจได้รถกระบะสำหรับครอบครัวหรือรัก ถ้าสำหรับการผจญภัยนวาระก็พร้อมตอบโจทย์ทุกด้าน หากคุณชอบการรีวิว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก แบบละเอียดนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่รักรถกระบะและสมัครรับข้อมูล จาก Mister สอง Crazy หนึ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์สุดมันขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวัด